ดวงตะวันแห่งสันติภาพ ตอนที่ 8 All around the world ในยุคของการสื่อสารไร้พรมแดน โลกถูกย่อให้เล็กลง การเดินทางของข้อมูลข่าวสารมีความรวดเร็ว เพียงแค่กดปุ่ม ข้อความก็จะเดินทางข้ามทวีปภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที สภาวะดังกล่าวจึงนับเป็นโอกาสในการที่จะนำธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ใจของชาวโลก เพื่อบ่มเพาะความสงบสุขในใจให้บังเกิดขึ้น โดยไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ การจัดตั้งศูนย์สาขาในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกของวัดพระธรรมกาย เพื่อเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธมีความสำคัญยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นที่พักทางใจของคนไทยไกลบ้านแล้ว ยังเป็นโรงเรียนพุทธศาสนาสำหรับชาวต่างชาติ ที่จะได้มาเรียนรู้การใช้ชีวิตตามแนวพุทธวิธี ศูนย์สาขาของวัดพระธรรมกายทั้งหมด ได้สร้างคนดีให้กับสังคมมากกว่าที่ใครจะคาดคิด แม้ชาวต่างชาติที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนามาก่อน ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้และนำสิ่งที่ได้รับไปใช้กับชีวิตของตนเองอย่างเหมาะสม ดร.เจฟฟรีย์ วิลสัน อาจารย์ที่ปรึกษาและควบคุมดูแลงานวิจัย มหาวิทยาลัยแห่งนครซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ได้เคยกล่าวไว้ถึงประโยชน์ที่เขาได้รับจากศูนย์ปฏิบัติธรรมว่า ประโยชน์ที่ผมได้รับจากการฝึกสมาธินั้นมีมากมายมหาศาล สมาธิช่วยผ่อนคลายปัญหาและความตึงเครียดที่ผมมักประสบอยู่เป็นประจำ สมาธิช่วยตอบคำถามในเชิงปรัชญาที่เกิดขึ้นกับผม และสมาธิยังเปิดทางให้กับการเข้าถึงประสบการณ์ภายใน เมื่อเราปล่อยวางได้ นอกจากการสอนธรรมะ การฝึกสมาธิให้กับบุคคลทั่วไปแล้ว การจัดกิจกรรมงานบุญต่างๆตามเทศกาล หรือการรณรงค์ให้หักดิบเลิกอบายมุขโดยการเทเหล้าเผาบุหรี่ ก็ยังช่วยสร้างครอบครัวอบอุ่น และช่วยลดปัญหาสังคมอีกด้วย เพราะสันติภาพที่แท้จริง วัดได้จากการที่โลกไร้สงคราม ปราศจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่จะเป็นเช่นนี้ได้ ก็ต้องสร้างทุกๆพื้นที่ให้เป็นดินแดนแห่งความเข้าใจ และมีไมตรีต่อกัน การนำธรรมะไปสู่ทุกภูมิภาคทั่วโลก จึงเป็นวิธีการที่ถูกต้องและลัดที่สุดสำหรับสันติภาพอันถาวร การสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นนั้น ถือเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องร่วมกันทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้จริง โดยมีกำลังใจและแนวทางจากดวงตะวันแห่งสันติภาพดวงเดิม
ดวงตะวันคือต้นกำเนิดแห่งสรรพสิ่ง ดวงตะวันจะทำหน้าที่ของผู้ให้อย่างไม่มีเงื่อนไข เพื่อให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ตลอดระยะเวลาเกือบ 40 ปี ดวงตะวันแห่งสันติภาพยังคงทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรง รางวัลเกียรติยศที่ได้รับทั้งหมด ไม่ใช่เพียงแค่การให้กำลังใจ และประกาศให้โลกได้ร่วมอนุโมทนากับผลงานที่ผ่านมาเท่านั้น แต่รางวัลทั้งหมดคือเสียงเรียกร้องให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ใดๆ ให้มาร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียว สร้างสันติภาพและสันติสุขให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงบนโลกของเรา